หมูที่หมักค้างคืนไว้นะจ้าเดี๋ยวสิทอด เพราะว่ามันมื้อนี้แดดบ่ออกเลยต้องทอดไว้นะจ้าเนื้อหมักค้างคืนแล้วจ้า แช่ตู้เย็นไว้แล้วเดี๋ยวมาทอดกัน เริ่มทอดกันเลยน้ำมันได้ที่แล้ว ใกล้ได้ที่แล้วใกล้ได้ที่แล้ว เฮ็ดตอนบักใหญ่เพราะว่าเพื่อไว้ตากแห้งเนาะได้บ่มีแดดก็ต้องมาทอดจ้าทอดเก็บไว้กินหน้าหนาวนำ ทอดเก็บไว้กินจ้า มื้อนี้บ่มีแดดได้สิทอดไว้หลายๆทอดไว้ กำลังได้ที่จ้าเบิ่งแหน่กำลังได้ที่ เดี๋ยวมาตักออก เดี๋ยวเอาใหม่ลง เสร็จแล้วจ้า กระทะที่3เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวปล่อยให้มันเย็นแล้วแพ็คเข้าช่องแข็งนะจ้า ไว้เก็บไว้กินนานๆ ไม่มีแดดตากต้องทอดเอาไว้ ทอดครั้งเดียวไม่ต้องทอดหลายครั้ง เสร็จแล้วจ้า เนื้อทอด เนื้อทอด เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ช่องคุณยาย Winnie Story ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บไว้กินนานๆได้ ขอบคุณนะคะ สวัสดี